แผ่นดิน
เอ้า ปอถัก
แผ่นดินเองเหรอ
อะไรเหรอ
เก้าอี้ไง
ใช่
ขอบใจนะ ดูดิยังทำไม่เสร็จเลยอ่ะขอเราทำได้ดิ
ได้ได้
สวยไหม
สวยสวยสวย
สวยแล้วหัวเราะไหมอ่ะ
เปล่า ไม่มีอะไร
อ๋อ ตลกมากใช่ไหม
ตลกตลก
มีเรื่องตลกกว่านั้นอีกมันเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เรื่องอะไรเหรอ
เรื่องนี่ไง <laughs> ตลกอ่ะดิ
ตลกมากเหรอ ตลกมากใช่ไหม
อืม
ได้
เฮ้ย เฮ้ย
ความรักของแผ่นดินดูจะไปได้สวยทีเดียว แต่กลับกลายเป็นรักข้างเดียวซะนี่ เพราะปอถักดันไปชอบชายแดนเข้า
อะไรกันนะพอถัก
ข้าวมานี่ไงบอลลมอยู่มาช่วยแล้ว
เฮ้ย งานพี่กูเหรอ
เฮ้ยเร็วดิ พี่แดงเป็นไงบ้างอะ
โอ๊ย
เจ็บมากไหม
ไม่จ้ะไม่เป็นไรจ้ะ
โอ้ยไม่อะไรอะเลือดเต็มหน้าอย่างเงี้ย
ไม่จ้ะไม่จ้ะไม่เป็นไร พี่รู้แล้วว่า เสื้อตัวเนี้ย คุณป่าไม่ได้ซื้อให้พี่แต่เป็น น้องปอถัก
แล้วไงอะพี่ ทำไมน้องปอถักซื้อให้แล้วมันยังไงพี่ พี่ใส่ไม่ได้เหรอ พี่ไม่รู้หรอกว่าน้องปอถักเขาตั้งใจซื้อเสื้อตัวนี้มาให้พี่ขนาดไหน
เฮ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเว้ยดินแต่ พี่กลัวเองคิดมากที่น้องปอถักเขาซื้อเสื้อให้พี่ใส่อ่ะ แล้ว ไม่รู้น้องเขาชอบพี่หรือเปล่าวะ
พี่แดน พี่เพิ่งรู้ตัวเนี่ย
เฮ้ยไอ้ดิน เฮ้ยแล้วหมูกระทะ
ไม่กินแล้ว
เอ้าแผ่นดินมาพอดีเลยพี่แดนสอนเราจับคอร์ดอยู่มาเดี๋ยวปอเล่นให้ฟังแหม
น้องปอพี่ว่า เดี๋ยวไว้วันหลังพี่จะสอนหลายๆคอร์ดเลยแต่วันเนี้ยพอก่อนดีกว่าเพราะว่ากีตาร์มันเสียงไม่ค่อยดีเดี๋ยวพี่ซ่อมก่อนเนาะ
ไม่เอาปองเล่นอาทิตย์หน้าแล้วสอนเลยสอนเลย อะไร
ถ้างั้น ไอ้ดินไอ้ดินสอนเลยเออ
ไม่เอาจะให้พี่แดนสอน
เอาแต่ว่า
พี่ก็รู้นี่ ผมเล่นกีตาร์ไม่เป็น เสร็จแล้วล่ะปอถัก
ชน เสร็จแล้วเหรอ เออ สวยดีเนาะ
อ้าวชนเนี่ย
อาจจะไม่ใช่อย่างที่ปอถักต้องการนะแต่ก็ ตั้งใจทำให้ดีที่สุด
โอ้ยแค่เนี้ยก็พอแหละ แผ่นดินเนี่ยนะ เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของปอจริงๆเลย ขอบใจนะ
สุดท้ายเขาก็ให้ได้แค่ความเป็นเพื่อนเหรอเนี่ย แล้วเมื่อไหร่จะสมหวังสักทีละแผ่นดิน ช่วงหน้ายังมีความรักของชายแดนรออยู่ เดี๋ยวมาชมกันต่อนะครับ